ตอนทำสไลม์นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีสไลม์ที่มันเป็นหรือว่ากาวนั่นเองนะคะแล้วมันก็จะเป็นน้ำยาทำสไลม์มีอุปกรณ์แค่สองอย่างแค่นี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปเลย นะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าสไลม์น้ำยาทำสไลม์มันเข้มข้นมาก นี่นะคะ คนแรงๆแบบนี้เลยนะคะ จะได้ยินเสียงมา เลย นะคะ ใส่ลงไปอีกนะคะ ถ้าแตะๆแล้วมันก็ได้เลยนะคะ เพราะมันเข้มข้นมาก โอเคใส่น้ำอีกนะคะ โอเคคนแล้วก็คนเลยนะคะ ถ้ามันไม่เข้มข้นก็ไม่เป็นไรนะ ใส่ไปเลยเออ นี่นะคะ แล้วก็คน ใส่ไปแล้วก็คนแล้วมันก็จะนิ่มเลยค่ะ นี่นะคะเห็นไหมเนี่ย อ่าอย่าไอ้ยี่มันติดมือนะ ก็อย่าเพิ่งไปเอามัน โอเค แล้วก็ใส่น้ำยาสไลม์ลงไปอีกนะคะ มันก็ เข้มข้นพอสมควร <gasps> ก็ไม่ต้อง ไปสนใจมันนะฮะ ก็นี่นะมันก็ได้แล้วอะนะ เนี่ย แต่มัน แผลไม่ได้บางเท่าไหร่นะคะ โอเคนะคะ ก็ยืดยืดได้นะ อันนี้คือนุ่มแล้วนะ แต่ยังยืดไม่ค่อยได้นะเพราะว่าใส่น้ำยาทำสไลม์เยอะไป นะคะ ก็มันได้มันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือแข็งนะคะ แต่ว่าเสียงจิ้ม นี่ ตรงนี้ก็ นี่ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกากเพชร